ด้วยเคารพพระคุณครู ของลูกศิษย์หลวงพ่อคิดบูชาอย่างกล้าหาญหล่อหลวงปู่ด้วยทองคำอย่างชำนาญเป็นรูปทองเหมือนท่านทั้งแปดองค์องค์ที่หนึ่งประดิษฐานสุพรรณบุรีเป็นแดนที่หลวงปู่เกิดสมประสงค์ชื่อว่าโลตัสแลนด์แดนจำนงที่ดำรงสร้างทานบารมีธรรม องค์ที่สองครองผ้ากาสาวพัสตร์ บวชที่วัดสองพี่น้องฝั่งตรงข้ามองค์ที่สามวัดโบสถ์บน นนท์อารามเมื่อสองยามเห็นธรรมกายหายข้องใจ องค์ที่สี่มีศิษย์ตามรู้เห็นที่บางเลนวัดบางปลาศรัทธาใหม่องค์ที่ห้าวัดปากน้ำตามตั้งใจเกิดเพื่อได้ฝึกเช้าค่ำทำวิชา องค์ที่หกตกล้านลูกยุคพายแผ่นำธรรมะแท้แท้